คือแนวคิดของ ผู้หญิงคนนี้แล้วก็เขียนมาแล้วก็เผยแพร่ไปเป็นที่นิยมอย่างยิ่ง <laughs> นะในบรรดาของชายหนุ่มนะเรียกว่าพวกวงเล็บพวกขี้หลีต่างๆนะรู้สึกว่าอ๋อนี่ไงพบคำตอบแล้ว ผมเนี่ยมีเมียน้อยเพราะผมต้องการให้ชีวิตเรามีความมั่นคง <laughs> นะไม่เชื่อดูหนังสือของคนนี้เขียนสิอะไรนี่เป็นต้นนะครับนี่คือเราพบว่าในสิ่งที่เรารักมากกว่าพระเจ้านั้นจะเริ่มควบคุมเราแล้วก็ทำให้เรานั้นเปลี่ยนแปลงชีวิตไป มีผลที่หลากหลายคนไทยก็รู้สึกว่ามีความเท่มากถ้าผู้หญิงผู้ชายนั้นจะมีแฟนหลายๆคนแสดงถึงความมีเสน่ห์แล้วก็สามารถจะให้สาวๆนั้นมาลุมมาตุ้มได้อะไรนี้เป็นต้นนะครับ ขอไข่ก็คือรูปเคารพนั้นจะทำให้เราหลงทางนะพูดอีกแล้วทำให้เราหลงทาง เราพบว่าการเดินกับพระเจ้านั้นหลายคนมีการเดินกับพระเจ้าที่มีความยากลำบากอย่างยิ่ง ไม่สามารถตัดสินใจใดๆได้ไม่สามารถตัดสินใจมาอธิษฐานตอนเช้าได้ไม่สามารถตัดสินใจรับใช้พระเจ้าได้ไม่สามารถตัดสินใจเรื่องเวลาในการทำสิ่งต่างได้เหตุผลอันสำคัญก็คือเป็นการแสดงว่าเขามีรูปเคารพบางอย่างอยู่ในจิตใจของเขา มีภาพพจน์บางอย่างที่เขาอยากจะไปถึงเป็นรูปเคารพจึงไม่สามารถเสียสละได้ บางคนไม่สามารถจะก้มลงเก็บขยะบนพื้นได้ เพราะว่าเขามีรูปเคารพบางอย่างว่าการเก็บขยะบนพื้นนั้นเป็นเรื่องของภารโรง เป็นเรื่องของลูกจ้างเป็นเรื่องของแม่บ้านของเขาเป็นเจ้านายเขาไม่สามารถจะก้มลงเก็บขยะได้ เป็นเราเข้าใจไหมครับคนนั้นจะทำหรือไม่ทำบางอย่างเพราะว่าความคิดอยู่ภายใน พี่น้องถ้าเราสำรวจดีๆปุ๊บเนี่ยเราสามารถจะเป็นคนที่มีอิสระเสรีอย่างยิ่งเลยเพราะการมาเชื่อพระเจ้านั้นมีผลทำให้เราเป็นอิสระเพราะเราจะไม่ต้องรับใช้คนหลายคนใช่ไหมครับเราไม่ต้องมาทำให้เพียงแค่ภรรยาเราพอใจ เราไม่จำเป็นต้องทำให้ลูกน้องพอใจหรือว่าเจ้านายพอใจเพราะถ้าเราทำให้พระเจ้าพอใจทุกคนในสุดก็จะพอใจหมดเมื่อระยะเวลาผ่านไป ดังนั้นการมีพระเจ้าองค์เดียวเป็นผู้ที่เราเคารพนั้นจึงทำให้มีความง่ายดายที่สุดเลย นะครับคุณจะทำให้หลงทางสูญเสียวิสัยทัศน์เมื่อบางสิ่งบางอย่างมาแทนที่ชีวิตของเราแทนที่จะเป็นพระเจ้าเป็นผู้ที่นำแทนที่จะให้พระเจ้าเป็น navigator แทนที่ให้พระเจ้าเป็นเหมือนกับแผนที่ที่เราจะเชื่ออันเดียวเรามีหลายแผนที่เนี่ยเราไม่รู้จะเชื่อแผนที่ไหนดีใช่ไหมครับ ชีวิตก็จะสับสนมากถ้าเรามีคู่มือชีวิตหลายเล่ม มีหลายแนวทาง และชีวิตเรานั้นไม่สามารถจะย้อนกลับคืนมาได้ เราก็ไม่เชื่อสักทีหนึ่งว่าการที่เรานั้น จะมีครอบครัวที่ดีนั้น การมีเซ็กก่อนแต่งงานนั้นเป็นสิ่งที่มีความอันตรายเพราะหลักพระคัมภีร์บอกไม่ควรจะมีไปนอนด้วยกันก่อนแต่งงานแต่ถ้าเรามีทฤษฎีอื่นที่ผสมไปเราก็ลำบากใจที่เราจะเชื่อหลักการของพระเจ้านั่นคือเรามีรูปเคารพบางอย่างที่เป็นความคิดเราว่าอย่างนี้น่าจะถูกต้องกว่า แต่เราได้มีการพิสูจน์มาแล้วอย่างมากมายว่าการที่เราไปมีชีวิตที่มีพลาดทางเรื่องทางเพศก่อนแต่งงานนั้นทำให้เกิดความสูญเสีย นะครับสูญเสียอย่างไรผมจะขอแบ่งปันในเรื่องนี้สักนิดหนึ่งนะเราเห็นว่าคนนั้นจะมีความรักต่อกันและกันได้นั้น จำเป็นต้องมีการใช้เวลา ที่ด้วยกันอยู่ระดับหนึ่งเองได้ไหมครับ เราน่าจะต้องรู้จักว่าคนนี้นิสัยเป็นยังไงนะถ้าเราสามารถนึกง่ายๆก็คือเป็นผู้ชายสองคนก็ได้นะผู้ชายเรานั้นเป็นเพื่อนผู้ชายเพื่อนของเราเป็นเพื่อนเกลอกันนั้นเราไม่สามารถจะสนิทกันนะในเวลาแค่เจอกันครั้งแรก มันจะต้องเจอกันครั้งแรกนะเจอกันครั้งที่สองนะไปทำงานด้วยกันนะไปมีโอกาสได้ ร่วมหุ้นลงทุนกัน นะครับรู้จักกันรู้จักนิสัยกันจนวันหนึ่งจะพบว่าเพื่อนที่เราเป็นผู้ชายเหมือนกันในห้องเนี่ยมีบางคนเราสนิทมากกว่าบางคนจริงไหมครับเมื่อทำงานกลุ่มด้วยกันเราก็สนิทกันคราวนี้พอเปลี่ยนเป็นผู้ชายกับผู้หญิง เนื่องจากเรื่องทางเพศเนี่ยพระเจ้าทรงตั้งไว้ให้เป็นเรื่องที่มีความสวยงามมีความสนุกแล้วก็มีความรู้สึกมีความสุข เพราะพระเจ้าทรงตั้งไว้ให้ชายหญิงมีความสัมพันธ์กันฝ่ายร่างกายให้มีความสุข เรื่องทางเพศในตัวเองจึงเป็นเรื่องที่มีความสุข ดังนั้นเกิดชายหญิงเมื่อมาเจอกัน ยังไม่ทันได้รู้จักกันยังไม่ทันได้ร่วมหุ้นลงทุนกันยังไม่ทันได้รู้นิสัยว่าของเขานิสัยขี้บ่นไหม เขาเป็นคนชอบเพราะว่าพ่อแม่เขาไหมเขาเข้ากับพ่อแม่เราได้หรือเปล่าเรารีบไปมีความสัมพันธ์ทางเพศต่อกัน มันก็เลยสนุก นะครับเมื่อชายหญิงมีความสัมพันธ์ทางเพศต่อกันโดยยังไม่รู้จักก็เลยเกิดความสนุกเมื่อเกิดความสุขเสร็จปุ๊บเราก็ลืมที่จะมองเรื่องอื่น เวลาที่ผ่านที่มาเจอกันก็รอคอยแต่ที่วันหนึ่งจะมีโอกาสมีความสัมพันธ์เพศต่อกันรอคอยตกกลางคืนรอคอยตกช่วงบ่าย นะแล้วก็เรื่องอื่นก็ค่อยว่ากันนะฝ่ายหญิงฝ่ายชายก็มีความรู้สึกสามารถตอบสนองด้วยกันอย่างดีทำให้ช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกันนั้นก็เวลาก็ผ่านไป1เดือน2เดือน3เดือนโดยไม่ได้มีเวลาดูเลยว่าคนนั้นนิสัยยังไงเขากินข้าวอย่างไรเขามีน้ำใจไหมเขาเป็นคนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ไหมบ้านช่องเขาสะอาดสะอ้านหรือเปล่าไม่มีเวลาดูเลยเพราะเรื่องทางเพศมันปิดตาอยู่ใช่ไหมครับเพราะว่ามีความสัมพันธ์ทางเพศต่อกันก็อยู่ไปเรื่อยจนกระทั่งผ่านไป1ปี2ปีเริ่มตาสว่าง เริ่มเห็นว่าโอ้โหผู้ชายคนนี้นะเป็นคนที่ไม่มีน้ำใจเลย พูดก็ไม่เพราะ นะแล้วก็รู้สึกว่าไม่ค่อยเป็นสุภาพบุรุษ ฝ่ายหญิงก็อาจจะเริ่มมองว่าฝ่ายชายก็จะเริ่มมองผู้หญิงนี้นะ ทำไมเป็นคนขี้บ่นจังเลยทำไมเป็นคนเอาแต่ใจตัวเอง หลังจากความสัมพันธ์ทางเพศนั้นเป็นความชาชินแล้วเมื่อผ่านไป1 หรือ 2 ปีก็เริ่มเห็นตัวจริงของกันและกัน ทำให้ก็เกิดความรู้สึกว่า คู่นี้เราไม่สามารถไปด้วยกันได้ก็เลยเกิดความทะเลาะเบาะแว้งแล้วก็ต้องจากกันไปก็เลยเสียเพื่อนไปด้วย ปรากฏเรายังไม่เปลี่ยนอีกเราก็รู้สึกว่าการมีสัมพันธ์เพศเดียวกันเนี่ยน่าจะยังต่อเราก็เปลี่ยนสัมพันธ์กับคนนี้ไปกับอีกคนหนึ่ง ผู้ชายคนนี้ก็ไปกับผู้หญิงคนอื่นใช่ไหมผู้หญิงคนนี้ก็ไปกับผู้ชายคนอื่น ดังนั้นเมื่อผ่านไป1 ปีปุ๊บหรืออาจจะก็ไป2 ปีพอปีที่3ก็คบกับคนใหม่อีกก็เวลาก็หายไปอีก2 ปี แล้วก็พบว่าคนนี้ไม่ใช่ จริงไหมครับเมื่อไม่เปลี่ยนวิธีการเลือกสินค้าคือเรียกว่าเลือกของใช้ไม่เป็นอะไรเงี้ยเลือกภรรยาหรือสามีไม่เป็นก็เปลี่ยนจนกระทั่งอายุก็เริ่มตั้งแต่พลาดพลั้งก็อาจจะอายุสัก22ก็ผ่านมา26ผ่านมา29ผ่านมา35จนในสุดก็ไม่สามารถจะได้มีเวลาที่จะดูใครบางคนเพื่อเตรียมให้มองดูอย่างถูกต้องแล้วก็เข้าสู่การมีความสัมเพศหลังจากที่รู้จักกันอย่างดีแล้วว่าเราทั้งคู่ไปด้วยกันได้ดีแน่นอนแล้วก็ไปถึงเวลาแต่งงานกันแล้วก็ในส่วนหลังแต่งงานก็จะมีสัมพันธ์เพศกันอย่างถูกต้องพี่น้องพอเห็นภาพไหมครับนี่คือสิ่งที่เป็นรูปเคารพในความคิดที่ของผู้ชายหรือผู้หญิงที่บอกว่าไม่เห็นจำเป็นเลยที่จะต้องไม่มีสัมพันธ์เพศเดียวกันนั้นก็เป็นสิ่งที่ขัดกับพระคัมภีร์นั่นเองนะครับ ดังนั้นรูปเคารพก็จะทำให้เราถูกนำให้เราหลงทาง นะครับประการที่ 1.3 ไม่เพียงแค่รูปเคารพจะมีอำนาจเหนือเรานะรูปเคารพนั้นยังทำให้เราบิดเบี้ยวไป ผิดรูปผิดแบบหรือบางครั้งถึงขั้นเสียโฉมหรือพิกลพิการ นะครับอีกคลิปอันหนึ่งซึ่งพี่น้องอาจจะต้องเตรียมใจสักหน่อยหนึ่งนะครับเป็นเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งชื่อ อานิลิสมิเชลนะครับซึ่ง ในวัยเด็กของเธอนั้นนะครับ ก็ เกิดขึ้นมาอย่างปกตินะครับมีความน่ารักสวยงามนะครับพออยู่ในวัยสาวนะครับ
Und das sage ich Ihnen nicht.
แต่หลังจากนั้นมีเหตุการณ์บางอย่างที่ไม่คาดฝันก็คือเธอได้มี ลูกเคารพแล้วก็ มี อะไรอย่างมาสิงในชีวิต
Die Drecksau, sie verflucht! Das ist unehrbar und grausam ist. Deutschland verführt, oder? Ja, ja, der ist ja noch drin.
Im Namen des dreifaltigen Gottes und aller seligen Jungfrauen.
นะครับ รูปเคารพนั้นจะทำให้เราบิดเบี้ยวไปและทำให้เราเปลี่ยนไป ในสดุดีบทที่115ข้อที่8นะครับบอกว่าผู้ที่ทำรูปเหล่านั้นจะเป็นเหมือนรูปเหล่านั้น บรรดาผู้ที่วางใจในรูปเหล่านั้นก็เช่นเดียวกัน นะครับหากเราเป็นคนที่ปั้นแต่งรูปเคารพในที่สุด รูปเคารพนั้นจะทำให้เราผิดรูปผิดร่าง นะครับจากผู้หญิงที่มีความสวยงามก็กลายเป็นสภาพที่มีความน่ากลัวมาก นะมีเรื่องราวอันหนึ่งซึ่งเป็น คนที่เป็นสมาชิกของเราที่คริสตจักรกรุงเทพนะครับมีอาชีพเป็นแอร์โฮสเตส ก็เกิดภาวะที่มีความต้องสูญเสียเพราะว่าเขาเนี่ยก็ไม่ได้มีครอบครัวไม่ได้มีแฟนอะไรแต่ก็มีเพื่อนที่เป็นแอร์โฮสเตสเหมือนกัน2คน มีวันหนึ่งก็คือเพื่อนนั้นได้เดินทางด้วยสายการบิน แห่งหนึ่งไปเพื่อทำงานปกติแต่ว่าสายการบินนั้นก็ได้ประสบอุบัติเหตุและเพื่อนที่สนิทกันที่อยู่ด้วยกัน2คนตลอดเวลามีความรักผูกพันกันนั้นได้เสียชีวิตไป เธอก็เลยมีความเศร้ามากเพราะเสียเพื่อนไป ในสุดก็พยายามที่จะ ทดแทนด้วยอะไรก็หาอะไรไม่เจอในสุดก็ไปเจอคนหนึ่งซึ่งมาแนะนำให้เล่นเรียกเป็นเหมือนผีถ้วยแก้วหรือผีตะเกียบ แล้วก็มาเล่นโดยไม่ได้คิดอะไรมาก เล่นไปเล่นมาก็เลยนึกถึงว่าเอ๊ะทำไมไม่เชิญเพื่อนคนนั้น เข้ามาเล่นด้วย ในที่สุดก็ได้เชิญแล้วก็เพื่อนคนนั้นก็มาจริงๆด้วย แต่พี่น้องผมทราบว่าวิญญาณนั้นวิญญาณของคนกับวิญญาณของผีก็อยู่คนละที่กัน สิ่งที่มาก็ใช้โอกาสของเพื่อนคนนั้นเนี่ยมาแทรกเอง คนนี้ก็ วันวันหนึ่งก็ทำงานเสร็จก็รีบจะกลับโรงแรมแล้วก็มาเล่นมาคุยกับเพื่อน ก็คุยกันเป็นเวลานานมาก หลังจากนั้นเธอก็ไม่รู้ตัวอะไรมารู้ตัวอีกทีหนึ่งนั้นก็คือมาเจอที่โบสถ์แล้ว แล้วคนที่โบสถ์ก็เล่าให้ฟังว่าตลอดเวลาประมาณ 4-5 เดือนนั้นเกิดเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นกับผู้หญิงคนนี้